สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว อัดอีกหนึ่งคลิป เรื่องของการหาค่าตรีโกณ trigonometric limit นะ ก็คือการหาลิมิตของค่าตรีโกณ อ่าฮะ ยกตัวอย่างคือในการหาลิมิตของค่าตรีโกณเนี่ย อย่างเช่นการหาลิมิตของ sin 1ส่วน x ว่า sin 1ส่วน x ตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหาคือ จะไม่ได้ยากมากนะ วิธีการหาคือเรารู้จักคุณสมบัติของตรีโกณอยู่แล้ว ว่าถ้าเป็นค่า sin ค่า cos เนี่ยคำตอบของค่า sin อ่ะขอเขียนเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะ sin x เนี่ยโดยปกติมันจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับลบ1อยู่ในช่วงของลบ1กับ1นั่นเอง ค่า sin จะไม่หนีจากนี้ ไม่ว่าไอตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็น x เป็น1ส่วน x เหมือนในโจทย์ก็ได้เนี่ยมันก็จะความหมายเดียวกัน ก็คือจะต้องอยู่ระหว่างลบ1กับ1นะ เกินกว่านั้นไม่ได้ ยกเว้นมีตัวอื่นมาคูณหน้าของค่า sin โอเคไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยค่า sin ตัวเนี้ยมันเหมือนกับคำตอบก็คืออยู่ระหว่างลบ1กับ1ซึ่งขึ้นอยู่กับค่า x นะว่า x มันมีค่าประมาณเท่าไหร่ เช่นถ้า x เนี่ยมีค่าประมาณ n มีค่า 501 เนี่ย x ก็จะเป็นเท่านี้ 0.0000063 อะไรประมาณนี้ โอเค เขาบอก although the limit x เข้าใกล้0 sin 1ส่วน x does not exist ทำไมถึงเป็น does not exist อ่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกัน ยกตัวอย่างของข้อนี้นะ เวลาเราจะหาลิมิตของ sin 1ส่วน x ตัวนี้ เวลาเราจะหาลิมิตของค่า trigonometric เนี่ย วิธีการทำเราก็อย่างที่ตะกี้บอกไปว่า sin 1ส่วน x เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่างลบ1นะ กับมีค่าอยู่ระหว่าง 1 เขาต้องการหาเป็นลิมิต x เข้าใกล้0แสดงว่าเราก็ต้องนำลิมิต x เข้าใกล้0เนี่ยคูณตลอดเลย คูณตลอดก็คือคูณทุกตัวนั่นเอง เราก็เลยจะได้ว่าเป็นลิมิต x เข้าใกล้0ของลบ1น้อยกว่าเท่ากับลิมิตx เข้าใกล้0ของ sin 1ส่วน x แล้วก็ได้น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0ของ 1 เราก็เลยไปหาค่าลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ1ข้อนี้ก็เลยได้เป็นลบ1น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0ของ sin 1ส่วน x น้อยกว่าเท่ากับ 1 ถ้าสองฝั่งนี้ได้ค่าไม่เท่ากัน เขาจะตอบว่ามันเป็น does not exist นะ เพราะว่าได้คำตอบออกมา ไม่เท่ากัน ถ้าได้คำตอบสองฝั่งออกมา ไม่เท่ากันจะกลายเป็น does not exist เขียนนะ แต่ถ้าคำตอบออกมาเท่ากัน เราก็จะตอบตัวนั้นไปเลย โอเค เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เช่นข้อนี้เป็นต้น ลองดู เขาบอกว่า support ว่าลบ2ลบ x กำลัง2ลบ 2x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ gx น้อยกว่าเท่ากับก้อนนี้ for all real number x เขาบอกว่าให้หาค่าของไอตัวลิมิตx เข้าใกล้ลบ1นะ เดี๋ยวเราไปหา x เข้าใกล้ลบ1กัน คือเรามีสมการเป็นตัวนี้แล้วเนอะทำไงจะเป็นเหมือนกับตัวนี้ เราก็เลยต้อง take limit x เข้าใกล้ลบ1ไปทั้งสองฝั่งเลย ก็เป็นลบ x กำลัง2ลบ 2x บวกด้วย2น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ของ gx แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ของอะไรอีก x บวก1กำลัง2บวกด้วย3การหาลิมิตก็เหมือนทุกครั้งที่เราทำกันก็คือ แทนค่าเนอะตรงไหนเป็น x แทน x ด้วยค่าที่มันเข้าใกล้ ข้อนี้ก็เลยกลายเป็นลบ วงเล็บลบ1กำลัง2ลบ2คูณลบ1แล้วก็บวกด้วย2น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ของ gx โอเคนะ น้อยกว่าเท่ากับอะไร ลบ1บวก1กำลัง2แล้วก็บวกด้วย3นั่นเอง อ่ะมาหาคำตอบลบ1กำลัง2ได้1แต่มันมีลบ1อยู่ข้างหน้าก็เลยกลายเป็นลบ1บวก2บวก2น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ของ gx นะ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับอะไร ลบ1บวก1ได้0ก็เป็น0บวก3โอเคลบ1บวก2บวก2ได้เท่าไหร่เอ่ย ลบ1บวก2บวก2ก็เลยได้ค่าเป็น3เนอะ ฝั่งนี้ได้3ฝั่งนี้ได้3เนี่ยสองฝั่งเท่ากัน อันนี้คือ gx น้อยกว่าเท่ากับ3สองฝั่งเท่ากันแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ก็เลยตอบ3นั่นเองเพราะหาออกมาแล้วได้คำตอบ เท่ากัน เขียนนะโอเค ถัดมา ตะกี้โจทย์ข้อนี้นะเดี๋ยวเราจะมาหาค่าของข้อนี้กันบ้าง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้การหา ลิมิตนะ เขาบอกว่าตัวอย่าง ลิมิต x เข้าใกล้0 x กำลังสอง sin 1ส่วน x เท่ากับเท่าไหร่ อย่างที่บอกถ้ามันมีตรีโกณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย พอเราแทนค่าแล้วมันเป็น0 0คูณ0เนี่ย0คูณ0หลายๆคนไปตอบ0เลยบางข้อก็ถูกบางข้อก็ไม่ถูกนะ แต่ถ้ามันเป็นตรีโกณผสมกับผู้นำอะเวลาเราจะทำก็คือเริ่มจากตรีโกณก่อน ว่า sin ของ1ส่วน x เนี่ยอยู่ระหว่าง1กับอะไรนะ -1 นะ จากนั้นทำไงจะให้มันเป็นเหมือนโจทย์ ในโจทย์มี x กำลังสองเราก็เลยต้องนำ x กำลังสองคูณ ตลอด เราก็เลยได้เป็นลบ x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ x กำลังสอง sin 1ส่วน x น้อยกว่าเท่ากับ x กำลังสอง จากนั้นทำไงต่อ นำลิมิต x เข้าใกล้0คูณ ตลอด เราก็เลยได้เป็นไร ลิมิต x เข้าใกล้0ลบ x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ แบตหมดแป๊บหนึ่ง ปากกาเขียนไม่ติดเฉยเลย แป๊บหนึ่งนะ ก็เลยได้น้อยกว่าเท่ากับ เขียนไม่ติดเพราะอะไร น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0 x กำลังสอง sin 1ส่วน x น้อยกว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0 x กำลังสอง จากนั้นแทนค่า อันนี้ก็ได้0น้อยกว่าเท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้0 x กำลังสอง sin 1ส่วน x น้อยกว่าเท่ากับ0นั่นเอง สองฝั่งเท่ากัน เพราะฉะนั้น ลิมิต x เข้าใกล้0 x กำลังสอง sin 1ส่วน x ก็เลยตอบ0นั่นเอง โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้